ให้แฟนๆ ได้ยินอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
วันนี้น้องปิงมาที่บูธของโออิชิกรีนทีรู้สึกดีทุกทีที่ได้อะไรให้น้องพูดดีกว่า รู้สึกดีที่จุดจุดจุด
รู้สึกดี รู้สึกดีทุกทีที่ได้ดื่มโออิชินะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าโออิชินี่แบบผมแบบทานมานานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเวลาทุกทุกทุกทีที่ทานนะจะรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึก
ว้า ว ค่ะ
fresh มากๆเหมือนแบบว่าได้ recovery ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไหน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 ใครตอนนี้มีถือขวดโออิชิอยู่บ้างมีไหมคะ
มีไหมคร
มีไหมมีไหัม
บ โอ้โห
เอาหยิบกันใหญ่เลยหยิบกันใหญ่เลยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับ
ว้าว ถ้างั้นอย่างนี้ขออนุญาตถามน้องปิงหน่อยละกันค่ะ
ครับ
คือเนื่องด้วยว่าโออิชิกรีนทีเรามีหลากหลายรสชาติมากๆ
ครับ ครับ
รสชาติในดวงใจของน้องปิงเป็นรสไหนเอ่ย
คือจริงๆอ่ะปิงชอบทุกรสนะแต่ถ้ารสที่แบบผมชอบมากๆจริงๆคือ
ค่ะ
Honey Lemon
ว้า
เพราะผมรู้สึกว่า
ว
Honey Lemon เป็นรสที่แบบ ทานแบบง่ายแล้วรู้สึกว่าทานได้ทุกเวลาจริงๆรู้สึกว่าทานแล้วแบบมัน fresh จริงๆเวลาเราแบบไปออกกองหรือแบบไปทำอะไรเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วแบบโอ้โห fresh มากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้สึกสดชื่น
ผมรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกแบบผมใช่
ทุกคนคะในตอนนี้ทุกคนรู้สึกสดชื่นไหมคะ Feel good ไหมคะ รู้สึกดีทุกทีเลยไหมคะ
ทุกที
เอางี้